สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาพอกาแฟไม่ดีดเมื่อเช้าไลฟ์ก็จะแบบง่วงๆนะคะ ตอนนี้กาแฟดีดเรียบร้อยแล้วนะ มีกำลังใจมากๆเลยนะคะ วันนี้มีคนมาโทรมาหลังไมค์อีกแล้วว่า อุ๊ย กลับหัวกลับหาง ดีใจเกิน โทรมารีวิวเซวาโอะทางไลน์อีกแล้วนะคะ ขอโทษด้วยที่เขาไม่ให้ออกสื่อนะคะ เพราะว่าเขาใช้แล้วมันดีจริงๆนะคะ พี่เขาบอกว่าพี่ฉีด พี่พกไปทำงานทุกวันเลยแพม แล้วพี่ก็ฉีดเหมือนที่น้องแฮมบอกล่าสุด เช้ากลางวันเย็นเดิมทีพี่ฉีดครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แพมก็ตื่นเต้นกับพี่เขา เขาบอกว่าเขาฉีดข้างหน้าแล้วลูกผมเขาขึ้นนะคะ อยากให้หลายๆคนช่วยกันใช้หน่อยนะคะ ซื้อไปแล้วใช้นะคะ ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ สำหรับเซวาโอะ แฮร์โทนิคนะ ไม่ต้องกลัวมันหมด หมดก็ซื้อใหม่ ขวดหนึ่งห้าร้อยบาท ห้าสิบมิลลิลิตร เท่านั้นนะคะ แล้วถ้าไม่เห็นผลยังไงก็รีวิวมาทางโทรศัพท์ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ไม่ใช่ว่าเห็นผลแล้วโทรมา ไม่เห็นผลก็โทรมาบอกได้ เพราะว่าการที่จะใช้เซวาโอะ แฮร์โทนิคแล้วได้ผลนั้น แพมว่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับ เอ่อของเราดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจริงๆแพมก็อยากจะบอกว่ามันดีอ่ะใช่ แต่ว่าฮอร์โมนของเส้นผมของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ บางคนใช้ถูกกับเซวาโอะก็ให้ใช้ต่อเนื่องนะคะ ฉีดได้ทุกครั้งที่นึกขึ้นได้เลย แล้วก็บางคนที่ใช้ไปแล้วสามขวดนะคะ ขอสามขวดแบบต่อเนื่องทุกวันวันละ สองถึงสาม ครั้งนะคะ ถ้าใช้สามขวดนี้แล้วไม่รู้เรื่องนะคะ หรือว่ามันไม่เห็นผลไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะไรเงี้ย เลิกใช้แล้วเปลี่ยนยี่ห้อไปเลยค่ะ แต่ว่าถ้าใช้แล้วดีนะคะ ช่วยบอกต่อเป็นคอมเมนต์แบบตัวหนังสือก็ได้นะ แพมจะได้ทำให้คนอื่นได้รู้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณพี่ที่รีวิวเข้ามาหาแพมทางไลน์นะคะ เมื่อเช้านี้เนาะ หลังจากที่แพมไลฟ์ไปในเฟซตอนยังไม่ตื่นดีนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะพี่ ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อก็ไม่เอ่ยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ